เบาเพลงเบาแล้ว อืม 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 ครบไหม ไอ้กินบอก ตามอารมณ์ <laughs> ตามอารมณ์เลยเหรออารมณ์เป็นยังไงตอนเนี้ย อารมณ์เป็นยังไงคะ เนี่ยพอพอเสร็จเราก็จะอยู่แบบสภาพอย่างเงี้ยแบบ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยพี่อาร์ตไม่เหนื่อยหนูยังสู้ได้อีก พี่อาร์ต ส่งมาอีกแบบว่า ร้อยครั้งก็ยังทำไหวอะ สายชาร์จก็คือไม่ถึงเด้อตอนนี้
วิสกี้ ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาเชิญนะครับผมมากับรถแรงส่วนเธอมากับรถแดง เห็นนะสายตาไปเวลาเดี๋ยวให้ผิวแฟน Let's go out out ระวังเลยพาปูพี่แทง
ครบของเก่ายัง ครบยังอ่ะ
พาเธอขึ้นรถแรงเอา
เออมันครบหรือยังอ่ะ
เวลีไน ห้องข้างๆเดินมาบอกว่าให้เบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะเสียงมันดังทะลุกำแพงแปลว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะถ้าพี่คนนั้นเสร็จแล้วไม่เก็บหนูต่อได้ไหมอ่ะวันพรุ่งนี้หนูสอบแล้วค่ะหนูอยากได้กำลังใจอ่ะ
จะรู้ไหม เฮ้ยใครจดไว้บ้างเมื่อกี้เต้นไปสองเพลงสามเพลงเอ้ยสองเพลงปะ ก็เกือบเกือบ งั้นหนูเต้นเพลงนี้อีกเพลงหนึ่ง
กำลังใจ มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะเธอคงเข้าใจไหมอ่ะยิ่งสถานการณ์แบบนี้ต้องการกำลัง
วิส กี้ แดน พี่โกบรีนสวัสดีครับ แต่เพลงนี้มันไม่เนี่ยมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยแดนอ่ะ ต้องเปลี่ยนเพลงนะ สวัสดีค่ะ ข้างๆคืออะไร นี่หรอ เก้าอี้ไง ข้างๆไหนวะ อันนี้หรอ อันไหนวะ
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
power bank
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน ดูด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 เดียวจับเมียมึงดูดเจียวเพื่อนกูอุบดูดอยู่คนเดียวบ้านกูเป็นคนเหนือตกเย็นกูแดกน้ำเงี้ยวกูไม่เท่เท่าไหร่หรอกแต่เมียมึงบอกกูว่าเฟียวนั่งอยู่กับแก๊งในชนบทที่มันเปลี่ยวลองกับกูได้แค่ไม่เกี่ยวไม่ต้องเสือก เมียมึงเกินน้ำลงคอดังเอื้อกเห็นในเพลงมึงบ่นเฮียอะไรมึงไอเสี่ยวปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน วางอย่างนะครับผมคนอะไรนะครับแอมมาเลี้ยวทองฮิปฮอปไม่ใช่พ่อไม่สนแมงไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อเอ็มมาเลี้ยวแก๊งเซอร์กูมันฟอกนี่ไม่ว่างเพราะเมาอยู่ ไม่ต้องโทรมาตอนนี้เอาอยู่ เห็นบอกจะลากเว้นแต่หมาคู เอาตัวแรกสกูไม่เอาตัวขอยืนเองสักแป๊บหยุดยาสูบน้องกูเมาจัดแต่ดียังมาถูกเคียน้ำเมามาจากประคัดจะเข้าจมูกกลัวสมุนไพรโอจีชีสูเธอบอกคืนนี้แม่งโคตรจุก โคตรจุกโคตรนุกโคตรสุดกูไม่โทรปลุกเมียมึงโคตรหลุดเก่งหลุดตูดเมียมึงอยากจูบราคามึงมันอย่างถูกเมียมึงบอกกูไปรุ่นดูไบนั่งอยู่บนอูฐ ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
อ่าเพลงจบ ขอบคุณค่ะใจครับ
เธอทนกับฉันมากี่ปีกว่า
โยกเก่งจัง โยกเก่งจัง
ปล่อยเธอไปดีกว่าได้ฉันที่ไม่ใช่คนฉันยังคงจำเธอได้ทุกลีลา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูดิ
ว่าเธอเจ็บแต่เธอยังทน
ดู ดูดู วันนี้ได้ burn เต็มที่ เผาผลาญพลังงานแคลอรี่ออกให้หมดค่ะ
ตาไว้แดงและปากมาดาเธอเต้นอีผูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาไว้แดงและปากมาดาเธอเต้นอีผูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเ
ต้องสระผมแล้วอุ้ยเพลงนี้ จะได้แบบสบาย เนี่ย พอเต้นแล้วก็ติดลมนะนี่พี่อาร์ต พี่อาร์ตทำหนูติดลมนะ กูจะลงไปทำกิจกรรมต่อนะสิ อ่ะแน่นอน แน่นอน อุ้ยดูดู <sighs> ฮอต คนมันฮอตอะนะ ก็ขอเอง ใช่ค่ะ หนูต้องรับผิดชอบในส่วนที่หนูขอ แต่ยังได้อีกนะพี่อาร์ต ยังได้อีกนะ <laughs> ยังได้อีกนะ หนูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไง ถือว่าได้ออกกำลังกาย ดีแล้วเหงื่อหนูจะได้ออกบ้าง เหงื่อไม่ค่อยออกเลยช่วงเนี้ย คอย คอยกะ คอยกะตัวพี่อะ แอร์ก็เอาไม่อยู่ คนมันฮอตอะ พี่พอสสวัสดีค่ะ
เธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าเธอสว